สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว ประยุทธ์ขู่กลางสภา ถ้าผมลาออกจากนายกรัฐมนตรีจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาตอบกลางสภา ถ้าผมลาออกจากนายกรัฐมนตรีจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครม.ต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ และเลือกนายกใหม่จากที่ประชุมรัฐสภานายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย อภิปรายในการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญว่า ขอเสนอให้ตั้งคณะกรรมการที่มีความเป็นกลาง มาตรวจสอบการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ ที่ใช้มาตรการสลายการชุมนุมของมวลชน เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ว่าได้กระทำเกินกว่าเหตุหรือเกินกว่ากฎหมายหรือไม่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องมีผู้รับผิดชอบส่วนความขัดแย้งและความแตกแยกทางการเมืองที่พบว่าสถาบันเบื้องสูงถูกนำมาเกี่ยวข้องนั้น ขอให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรับผิดชอบด้วยการยุติบทบาททางการเมือง ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี หากนายกยังดื้อถือทิฐิอยู่ในตำแหน่งต่อไป วิกฤตการณ์การเมืองจะกลายเป็นหายนะของชาติ ต่อมาพลเอกประยุทธ์ชี้แจงว่า กรณีนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ได้ปรึกษากับฝ่ายกฎหมายแล้ว ถ้านายกรัฐมนตรีลาออก ครม.ต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ และเลือกนายกใหม่จากที่ประชุมรัฐสภาซึ่งต้องใช้ทั้งเสียงสสและสวด้วย ต้องมีมติเสียงกึ่งหนึ่ง ดังนั้นต้องมีสวมาร่วมเลือกนายกด้วย ส่วนกรณีการยุบสภาพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเหมือนกัน สมาชิกภาพของสสก็ต้องสิ้นสุดลงเช่นกัน ตนจึงไม่แน่ใจว่าท่านต้องการหรือไม่ ต้องการอะไรตรงนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ